สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online นะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะโอเคเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะรองรับทุกระบบเลยนะไม่ว่าจะเป็น PC Android หรือว่า iOS นะครับผมนะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะ โอเคคลิปนี้ก็จะมาตีบวกนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ อย่างที่รู้กันว่า แมนลูราคาโคตรลงแบบลงเลยอ่ะ เพราะว่าแบบ เขาน่าจะไป drop กันมาง่ายมั้งและแถมมันแลกหมวกกิจกรรมได้ ครึ่งเดียวของที่เคยแลกปกติมันแลกได้4ใช่ไหมตอนนี้เหลือ2แล้ว จากราคาแบบ170,000 180,000 200,000ก็เหลือนี่แหละ <laughs> 85,000 เดี๋ยวผมจะเหมาไปตีเลยตีช่วงเนี้ยผมว่าถ้าอยากจะ มีแมนบวก7ใส่อะไรอย่างเงี้ยผมว่าตีช่วงเนี้ย น่าจะโอเค หมายถึงว่าถ้าตีช่วงนี้มันน่าจะ ใช้ทุนน้อยอ่ะไม่ต้องใช้ทุนเยอะ12เมื่อกี้8น่าเมื่อร้านเมื่อกี้น่าจะถูกสุดแล้วมั้ง 85,000 เพราะปกติมัน 90,000ปกติมัน 90,000เลยนะ มีถูกอยู่ไหม นี่ไง 90,000 น่าจะเป็นอันนี้แหละ 89,000 1 2 3 4 5 6 7 8โอเคก็ <laughs> ผมว่าเงินน่าจะไม่พอ เรื่อง อีลู น่าจะแพงมาก มันต้องใช้อีลูกี่ก้อนวะ ถ้าบวก5ใช้50 20ตัวก็100ผมว่าเงินไม่พอเดี๋ยว ไปเอาเงินกัน โอเค ไปเอาเงินเพิ่มมาอีก M หนึ่งเอาไว้เป็นค่าตีกับค่าอีลูค่าอีลูน่าจะโดนแพง เอ้ยประวัติผู้เล่นเป็นไงล่ะครับ อัพเงินย้อนหลังโชว์ที โอเคมีทุนแล้ว มีทุนค่าอีลูแล้ว โอเคปะอีลูเท่าไหร่88นี่ถูกไหม โอเคเดี๋ยวผม ตามหาอีลูแล้วเดี๋ยวได้อีลูแล้วเดี๋ยวไปเจอกันตอนตีบวกเลยแล้วกัน โอเคผมเลือกตีที่เมืองออเบอร์ต้าแล้วกันนะ น่าจะดูสงบสงบดี เพิ่มเสียงเกมก่อน คือมันต้องมีบวก6สัก3อันถึง4อันนะต้องมีบวก6สัก3อันสัก3อันอ่ะ ผมว่ามันจะมีโอกาส คือมันจะมีโอกาสได้บวก7ตาง่ายกว่า ไม่ใช่ง่ายกว่าเลย มันจะได้มีโอกาสได้ลุ้นบวก7บ้างถ้ามีบวก6สักแบบ3อัน4อันอะไรเงี้ยแต่1อันถึง2อันน่ะยากที่จะเป็นบวก7ได้อะผมว่านะ โอ้ยยากไหม โอเคเดี๋ยวผมแบบยัดเลยแล้วกันนะที่ว่า ได้บวก5ง่ายๆหน่อย ถ้าผมบวก1ถึงบวก4แล้วจังหวะไหนมันแหกผมจะเอาบวก4ที่มีอยู่ขึ้น5ไปเลย ให้มันเหมือนกับว่าเฮ้ยรอบที่แล้วมันแบบมันแหกไปแล้วอะไรเงี้ยตีล่ออะไรเงี้ย เหมือนสั่งเวยไปให้มันอันนึงแล้วประมาณนั้น โอเคก็มีมา20ตัวใช่ไหมผมว่าผมอยากได้บวก5ครึ่งต่อครึ่งเลย ครึ่งต่อครึ่งเลยแต่ว่าเอาจริงมันเป็นไปได้ยากนะเพราะว่าบวก5มันก็ยากนะ เท่าที่แบบว่าเอ้ยเคยลองตีมา แต่ถ้าใครจะทำของช่วงนี้นะช่วงนี้นะผมว่า ถ้ามีเงินในเกมนะผมว่ารีบทำดีกว่า อย่างแมนเนี่ยน่าทำเพราะว่าแมนมันราคาลงเลยอะ ราคามันแบบว่า แล้วป้องกันมันเยอะด้วยไง1บวก1 1บวก4ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เราค่อยไปลุ้นตอนบวก5นี่ปัญหามาเอ้ยเมื่อกี้มันผมบวกแหกไปแล้วรอบนึงป่าวะ เห็นนะ ถ้ามันเหมือนมันมีตัวตีล่อให้อะผมว่าบวก5ไม่น่าเป็นปัญหาเท่าไหร่ แต่จริง โห20ตัวผมว่าบวก6น่าจะได้ไม่กี่ตัวว่ะผมว่ายาก นอกจากให้ต้องฟุกจริงๆอ่ะฟุกติดบวก5เยอะๆเลย บวก6น่าจะได้อยู่ เหมือนกันนะ ตอนไหนที่ผมกำลังตี4ขึ้น5แล้วแบบ4ขึ้น5มันแหกอ่ะผมก็จะเอา5ขึ้น6ไปเลย ตอนที่แบบว่า ได้บวก4ครบหมดแล้ว จะได้ตีล่อ ผมกำลังทำไอ้นี่อยู่ โลกธนูแต่โบโลกใส่ธนูแต่โบ ใช้ธนูโบ สวย ค่อยๆนะ เวลารู้สึกว่าเวลากด Enter ย้ำๆอ่ะ เวลาแบบ กดรัวๆเกินอ่ะแม่งถ้าแม่งแหกทีนึงแม่งแบบมาต่อเนื่องเลยนะ บางทีต้องค่อยๆผ่อนนะ แต่ยังไม่กินเลยวะ 10% แม่งหายไปนานเลยวะ ดีแล้ว สวย ดีมากโลก เรื่อยๆเลย ได้บวก5มา2ตัว ผมได้บวก5มา2ตัวแหละ บวก4น่าจะไม่มีปัญหาแต่ว่าบวก5เนี่ยผมว่าน่าจะล้มเหลวรัวๆผมว่าน่าจะโดนกินไป เยอะใช้ได้แต่ต้องมาดูก่อนว่าเหลือถึง10ตัวไหม ถ้าเหลือถึง10ตัวเนี่ยถือว่าคุ้ม คือมา20แต่ได้บวก50ตัวผมว่าคุ้ม คือ2ตัวต้องติดบวก5 1ตัว เพราะว่ามันโอ้โหนี่ไงแหกแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้เริ่มจากบวก4ขึ้น5เลยไงคือเริ่มจากบวก0อ่ะ เห็นไหมมีพอมีตีล่อเนี่ยพอตีล่อแล้วขึ้น5ทีไรนี่ผมว่าแม่งติดดี แต่ตอนนั้นเนี่ยเราต้องมาลุ้นบวก5เสร็จเมื่อไหร่เราต้องลุ้นบวก6ด้วยว่า คลิปนี้มันมีบวก6มาหรือเปล่า แต่มันก็น่าจะมีหรอเนาะ แต่อยากให้มันบวก7ติดได้ถ้าบวก7ติดมันก็จะดูหล่อเฟี้ยวฟ้าวเลยอะ โอเคคือตอนเนี้ย ไม่มีตีล่อละ บวก5มา บวก5น่าจะได้สัก4อันแล้วปะ บวก5 5อันเว้ย โอเค แต่เดี๋ยวผมจะเอา ผมจะตีบวก5ให้มันแหก2ครั้งค่อยขึ้น6อ่ะไม่เป็นไร แต่ผมจะเอา ถ้า4แหกก็คือผมจะเอา4ขึ้น5 2รอบ ถ้ามันแหก2รอบก่อนอ่ะ เฮ้ยผมว่าบวก5น่าจะได้เยอะอยู่นะพูดถึงอ่ะ ผมว่ามีโอกาสเกิน10ตัวว่ะบวก5เฮ้ยมาแหก1แล้วว่ะ ผมว่าเดี๋ยวได้ขึ้นบวก6แหละ ไม่ได้ว่ะ มันแหกตัวเดียวได้อีกตัวหนึ่งมันมาให้ว่ะ มันเอาอยู่มันเอาอยู่ Enter รัวๆเฮ้ย มันไม่เคยแหก2ทีติดเลยวะ ผมว่าเดี๋ยวได้ลุ้นบวก6ทีเดียวละ เฮ้ย เฮ้ยทำเป็นเล่นนะเกิน10ตัวจริงๆนะเนี่ย มีมา20ผมว่าบวก5นี่เกิน10ตัวเนี่ย อุ้ย เอามากับดวงจริงว่ะพูดถึงอะ6 7 8 9 10อุ้ย11เลยนะถ้าอันนี้ติดเป็น12ตัวเลยนะ อุ้ย11ตัวหุ้ยเกินครึ่งถือว่าเกินคาดเลยนะ เดี๋ยวจัดเลยบวก6เดี๋ยวผมให้แฟนผมตีเลยบวก6เฮ้ยมาว่ะ ไอ้เหี้ยตัวแรกมา เฮ้ยบวก6มาว่ะตัวแรกกี่เปอร์วะ 30% วะ โอกาสติดอะ สับกันสับกันผัดกันเดี๋ยวผมมาบ้าง ไปอ้าว โอ้ยคลิปวิดีโอนี้ผมว่า ได้ลุ้นนะ ผมว่าได้ลุ้นบวก7อยู่นะถ้าติดบวก6สัก 4-5 ตัวเลยอ่ะ ผมว่า ใจชื้นว่ะน่าจะมีบวก7ว่ะ น่าจะมีบวก7ให้เห็นว่ะ ขออีกตัวโอ้ยากแล้วยากแล้ว ไม่เป็นไรยังเหลืออีกหลายตัวเลยว่ะอุ้ยบวก6แม่งมา2ตัวติดเลยว่ะ เอ้ย เอามัน มา3ตัวเว้ย3ตัวเว้ย3ตัวเว้ย มา3ตัวถ้าได้อีกตัวหนึ่งมันในตอนนั้นเลทผมโอเคละผมมา20ตัวผมหวังบวก6 3ตัวแหละ แต่ถ้าได้อีกตัวนึงถือว่า ดวงดีในการไอ้นี่มากเลยดวงดีในการมามาก ถ้ามีบวก6สัก4ตัวผมว่าโอกาสที่จะได้บวก7อะสูงเพราะว่าบวก7มัน 20% ขออีกตัวได้ปะ โอ้โหยากแล้วว่ายากแล้วว่า เฮ้ยยังเหลืออีก5ตัวเอ้ยยังเหลืออีก4ตัวได้อยู่ใช่ปะวะนับผิดปะ โอ้ยผมว่าไม่ใช่ละผมนับผิดเลย2ตัว โอเค อุ้ย แต่ผมตีอันนี้เองถ้าแหกอีกนี่ขึ้นบวก7ไปเลย โอเค ไม่มีหลังยงหลังยายข้างๆลุง บวก6ได้3อันนะ7มาเหอะโอ้โห 20% อ่ะนะผม อยากได้อ่ะ ขอเหอะ 20% 1 ใน 5 หลบหลังอีนี่ดีกว่าปะ มานั่งข้างๆยืนข้างๆกัน ตัวสุดท้าย มาทีเถอะ อย่าบอกอีรูหมดไอ้เหี้ยอีรูหมด โอ้ โหลุ้นฟรีเลยวะ อีรูหมดลุ้นฟรีเลยวะ อย่างนี้ตีเมืองนี้เลยตีมอลล็อกเลย ตีมอลล็อกเลยจังหวะอย่างเงี้ยโอ้โห ตัวท้าย ปะเมียตีให้หน่อยดิ นี่เลยเปลี่ยนเมืองตีเลยอ่ะ ตัดเลย มาทีอีหนู 20% มันติดยากมากเลยวะ ก็ร้อนตามกันไปครับผมโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจนะกดติดตามไปด้วยละกันนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าต้องใช้แมนสักกี่ตัวนะถึงจะได้บวก7นะครับผมนะก็คงต้อง ใช้เยอะกว่านี้หรือไม่ก็ต้องใช้ดวงกว่านี้นะ ผมว่าอีลูเทพก็ไม่น่ามีผลหรอกเพราะว่าเพิ่มจาก20เป็นเท่าไหร่24 เปอร์ป่ะ มันก็น่าจะแบบนิดเดียวอ่ะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ